สวัสดีครับ พบกับช่อง Bankพันพรตะลอนเว้าครับ มื้อนี้สิมาเว้านัวหัวม่วนกันตามประสาวิถีชาวบ้านคนบ้านสำโรงครับ ญาติพี่ญาติน้องครับ มาฉลองวันเกิด แล้วก็มาฉลองเพิ่นได้คนละครึ่งครับ
จะไปโลกไว้ได้
สิพามาเบิ่งนะครับ ฝากเบิ่งฝากแยงติดตามกัน มักกะกดไลค์กดซับสไครบ์ให้ Bankพันพรนี้ด้วยครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามีอะไร มาดูกันเลย
สถานที่
เมื่อใดก็มาเท่าสูมาเท่าสูอยู่
มันบ่มีเวียกเนาะ
เพราะว่าตำรวจสิยกฮอดอูอี
เอาล่ะตำรวจสิยกฮอดอูอีตัก
กลัวอยู่โรงพัก
คือข่อยว่าบ่ต้องดอก มันเป็นอ่อน
นี่แล้วไปซื้อเลข
เอากล้องแน่ แข่งกับเบาเท่า
คุณตำรวจเขียนอะไรเนี่ย เขียนกระทิงแดง กระทิงแดงอะไรมีทั้งล่างทั้งบน ก็กระทิงแดงนั่นนะ
โอ้ ติดเพลง
คุณตำรวจนั่นนะ
อย่าไปเสียเงิน 2,000
อย่าจับหนูเลย หนูจะไปเจาะเหล็ก นู่นไปเจาะที่โรง
ไปอยู่ในคุกน่ะ ไปหาศาล ศาลบ่ได้ตัดสิน
เพลงติดลิขสิทธิ์
ไปนอนรอศาลที่เดียว
ที่ตากบ้าน
เว้าไม่ได้บ่
ไปนอนรอศาล เขาก็ไปนอนคุยเปิดพัดลม จอใหญ่เต็มจอ สบาย เขาก็ไปนอนเปิดพัดลม
มาเด้อพี่น้อง
มันมีเก้าอี้ยาวๆเนาะ เขาก็นอนเมียบคุยกับเขาเจ้า
มากินเหล้าเว้าเคล้าน้ำตา เรื่องสมัยอดีต
กำลังเงือดไหล
สมัยอดีตครับ
ประสบการณ์ครั้งแรกนี่ละ
ชื่อเรื่องว่าเกมพะโดมิโน รอดเพราะว่าไปเพ่น
เนี่ยแมงจะมาใส่ชุดหนังสติ๊ก แต่ว่าอันใส่รองเท้าเนี่ย
แม่ แก้วข่อยแก้วเจ้าละขวดนี่
ใส่รองเท้าผ้าใบอย่างดีเด้
แก้วเขาอีทอง
มีดาวกระโจมให้ตะไคร้เตียเลยนี่ เคลียร์ได้ เคลียร์ได้
วันนี้ป้าไม้ป้าไม้เรียนลูกจ๋าคือเที่ยว
ว่ามันกินดอกกว่าที่สองแล้ว
ลูกพี่ ลูกพี่นั่นเป็นยังไงลูกพี่
ว่ามันยังแหละเมียเราคุณ
เอ้ไอจะเมาโคกบ่
เลยพอดีเห็นรถ
เออ เมาโคก
เมาโคกเลย
กูเลยย่าง
บ่ได้กินเลยเด้ สุรายาเมา
เมาโคกอย่างเดียว
เป๊ปซี่ขวดเดียวกินได้ว่าถึงหมด
เห็นจังซี่เป๊ปซี่ เป๊ปซี่มาเป็นโฆษณาให้ Bankพันพรเด้อ เป๊ปซี่ เป๊ปซี่ขามาเป็นพรีเซนเตอร์ มาเป็นโฆษณาให้ Bankพันพรเด้อครับ เป๊ปซี่ นี่โปรโมทให้อย่างดี เป๊ปซี่นี่ยี่ห้อดีนะครับ กินแล้วหัวเราะได้ครับ เคิมเลย
มาแต่ล่าสีว่าข่อยหิวข้าว
เขาเมิดเป็น
ได้ขามีส่งปิ้งปลาตำบักหุ่ง กินข้าวเมิดกองนึง
บ่ แต่กี้พ่อยีเตี้ยแล้วก็มาดูเสาร์ดิ
แม่น
ถูกเวลา เวลาเด้
พ่อยีเตี้ยมาคือกันกับเขาดังนี่
แต่อยู่มีเดือนหนึ่งมาเขาแก่งเลย
กินข้าวจะมาสิเมิดกอง
เดือนแล้วเขาบ่เป็น
แล้วสั่นได้นั่งรถสีแดงไปนำกันเลยตา
สมัยตอนนั้นเขาไปอยู่ไสนะ เขาคือบ่ได้เล่นนำเนาะ
โอ้ย สูอยู่กรุงเทพฯ
ว่า
เมื่อคืนไปนอนมันก็นอน
มันก็ว่างงาม
เราเรื่องสมัยอดีต
เฒ่าด่างว่า
2,000 กว่าบาท 2,000 อะไรวะจำบ่ได้
FC เบิ่งแล้วเด็กเล็กเด็กน้อยเบิ่งแล้วก็อย่าเอามาเลียนแบบได้อ
นี่เตียกก็มา
สมัยนี้เขาเล่นบาคาร่ากันแล้วพี่
ได้แล้วก็สิมาปุ๊บเลยเด้มาเอิ้นหมู่ก็มียายด่างสองคนข่อยบ่เคยได้แล้วข่อยบ่เคยเอิ้นหมู่เขาสิมักมา
น้องตอนก็ขายของนำบ่
ของเจ้าแซ่
บ่ได้ขาย
จวดฝุ่นมือ
มันบักห่านก็ได้ห่านก็ได้
แซ่บแซ่บเดี๋ยวค่าโฆษณาสิว่า
นี่เตียเด้
เลี้ยง
อันหยังล่ะไอ้กระเป๋าเงินพาสโลงเพิ่นน่ะ
เจ้าจะมาดักรู้
มาพระท่านเขากินกันไปหมดแล้ว
พาสโลงเก่าๆถ้ามึงอันนี้ถ้ามึงเห็นมึงสิเก็บเอาหุ้ยบ่เอาแล้วเนาะเก่าปานนี้
ว่าเงินเท่าใดล่ะว่าติ
เพิ่นพกเงินใส่อันถุงพาสโลงเก่าเพิ่นเด้
ใจบ่อ่านเนาะ
เด็กหัวแต่ว่าหุ้ยลูกพี่ลูกพี่ตัวนี้เลยมีด่างกับด่าเลยบ่เศร้านี่ละลูกพี่มึงเหี้ยได้บ่
เพิ่นมาคิดว่าเพิ่นมาเอิ้นหมู่เลย
เออเฒ่าด่างด่าอีหลีได้ด่าอีไอว่าลูกพี่มึงว่าแต่
บ่ลูกพี่ด่าพ่อเตี้ยแล้วลูกพี่
สิเกี้ยสิเกี้ยเพิ่นว่า
เกี้ยได้บ่
เกี้ยเองเกี้ยเอง
เขียนอะไรเขามาผลงานเขา
เขาอันนี้กูดูดอกเขาจะเอาไปศาลอยู่ศาล
เออเขามา
ไอ้ทีมได้เมื่อก่อนแกก็ถุ่มเนาะตอนพญรัตน์เป็นผู้ใหญ่บ้าน
มาให้เที่ยงมาจอบหายเจ้าใจเก๋เนาะเป็นเท่าเหรียญมันก็มา
แห้งมันเกี่ยวอยู่
ตั้งแต่กี่ปอกฟ้องตัวบักไก่มา
คลิปนี้เบิ่งแล้วอย่าดราม่านะครับ เพราะว่าอยู่นำกันมาสิเป็นปีแล้วครับบ่ได้ไปไสครับบ่ได้เดินทางไปไส
ตัวปอฟ้องว่าตำรวจมา
ตำรวจมา
ตารางเฮียนเท่านี้
ฟองเอามาชวนไปเหรียญเฮียนเรา
ยังกลางคืนแล้วชอบไปเห็นบ้าน
FC เพิ่นได้เบิ่งแล้วเคยเป็นจังซี่ว่าเหตุการณ์แบบนั้นเคยเป็นบ่
มีฟ้องแล้วอันนี้
บ้านใดเคยเป็นจังซี่บ้างยามว่างๆก็ซุมหัวกันเล่น
แต่ประสางแบบว่าเอิ้นลูกปอฟ้องมัน
คิดว่าคือสิเคยมีดอกเนาะ
หน่อยมันก็อันเรียนตัวมันจังคิดเลขเก่งเพิ่นว่า
โอ้ยพี่จังเด็ดตอนที่หิมว่ะมันคือคุยคณิตว่ะอีหลีเด้
มาอยู่นั่นมันแม่มันบ่เก่งมันก็บ่เก่ง
แม่ก็บ่ค่อยตีงูปานใดน่ะ
นั่นก็กำลังว่าสิเว้าอยู่
แม่มันเก่งก็สิเก่งตัว
เก่งหมดทุกคนแต่ว่ามันก็บ่เกี่ยวกัน
เออบ่คนละอย่างเนาะ
พ่อกับแม่ยังเล่นบ่เป็นเลยบ่เป็นดังยังเล่นเป็นพ่อบอกเดี๋ยวพ่อเก่ง
พ่อแม่สัวเนาะ
บริษัทก็ค่อยม่วนอีหลีเด้นั่งเฮ็ดงานแล้วอย่างแอร์เนาะ
ว่าไปถามตอนนั้น
เพลงขอบ่ติดลิขสิทธิ์ด้วยครับ เพราะว่าเขาเปิดบ่ได้ตั้งใจครับ
บ้านบ่เคยเล่น
บ่เคยเล่นแต่ผสม
เขาเรียนจะผสมทีมนี่ม่วน
ผู้ใดที่มีหมูกินนี่ถือหน้าที่หายเลยหน้าไผถือหัวข่อยหยังเนาะ
เอาไปให้ถึงตีนไอ้แบบดูเอาไปให้ถึงตีนไอ้แบบดู
บ่ ข้อยสังเกตว่า ถามว่า ถามข้อยไปเล่นไพ่อยู่บ้านพ่อใหญ่ข้อย ข้อยถามว่าอ้วนรุ่นให้แน่ จับปั๊บเลย
เล่นอยู่ไส
เล่นอยู่แต่เดี๋ยวนี้
บ้านปู่คำเนี่ย ผมก็ว่าเอารุ่นให้แน่ ปุ๊บเลย เอาอยู่บ่เพิ่นว่า
ไพ่อะนะ ข้อยเล่นบ่เป็น
ก็เลยว่าเอามันมาคือบ่มา ผมยังงงอยู่ ผมว่ามันมาคือบ่มา บ้านตอนสุดท้าย 60 บาท ไพ่
เอากับบ่ค่อยเล่น บ่ได้อันเล่น ตอนนี้เขาเล่นแต่ผสม
เอา ตอนนี้เล่นไพ่นี่บ่กินข้าวบ่ได้ เล่นไพ่นี่บ่กินข้าวบ่ได้ บ่เฮ็ดรองเท้า
ก็แม่นอยู่
กูย้อนนี้ กูย้อนนี้เลย
เอากินเบิ่งตู้ข่อยเฮ็ดรองเท้าเด้อ
ไอ้นี่ละ
กินพากันกินจุ่มกินอีหยังแล้ว
เล่นละ
เอาวงไพ่เลย
ลูกยายเดียวนี่สองคนมาจากแม่ยายพันธุ์หวย
จะมาหอดบ่าย 2 บ่าย 3 โมงบ่มีคนกินข้าวเลย เอา
ไปแล้ว อุ้มไปนำเลยแล้วแม่ไง
เล่นจากทีละคืนจังซี่ พอกินจุ่มแล้วบ่พากันเข้าวงไพ่เลย พอเข้าวงไพ่เสร็จ
วง
บ่าย 3 โมง 4 โมงบ่ยอมเลิกเด้ เล่น
วงไพ่สมัยก่อนมันเป็นจังได๋จังสิฮู้ตัว ร้านรองเท้า
เล่นอีหลีเลย
ร้านรองเท้าสมัยนั้นเป็นจังได๋จังสิฮู้ตัว
การพนันประเทศได้ไพ่ให้เอารุ่นแนว เอาอยู่บ่เพิ่นว่า
ตัวมึงก็ว่าที่หลังสิมาจับ
เออ ถ้าว่ามาจับไอ้สิก็ยังว่า เออ เขาบ่มัก เขาสิได้ให้เอาอยู่บ่
รอมา
นี่ล่ะมันก็เลย
รอมาโดนแล้ว
แต่มันหน่อย
แต่ว่าแม่ยายไหมเล่นบ่เป็น
ก็เพิ่นว่าสิไปเข้าห้องน้ำ
ก็เลยว่าดีไผเอา แต่ว่าบ่มักก็ว่าเอ้ยเบิ่งบ่เป็น ไอ้สิก็บ่
เป็น
เอาอยู่บ่
มันคือบ่ลูกแตนโดน
มันก็เลยว่า
เลยติด
โอ้ย เที่ยละ 60 บาทเนาะ
เดี๋ยวนี้บ่ค่อยได้เล่นแล้ว
ก็เลยว่าเอามันมักคือบ่มักว่าซั่น ก็เลยว่า
ยังมักแน่อยู่
ก็ไผเตี้ย
บ่ได้มักไผ
ก็ไผ
เอา ได้เว้านัวหัวม่วนกันตามภาษาชาวบ้านเฮาบ้านสำโรงครับ จังใดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ มักก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ Bankพันพรตะลอนเว้านี่เด้อครับผม
บ่ มันถามว่ามักบ่
มาจอด
มักดอกแต่ดีให้
เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อครับผม มื้อหลังสิมาถ่ายเบิ่งใหม่เด้อ ขอบคุณครับผม
ตำรวจมา จะวิ่งไปทางซ้ายก็เจอแต่ตำรวจ จะวิ่งไปทางขวาก็เจอกับผู้หมวด ทางไหนก็เจอตำรวจ วิ่งไล่กวดฉันทุกทาง
มอเตอร์ไซค์มูลพ่ออ้าย ได้มาแต่ปีกลอน โอ้แม่บังออนช่วยมาสอนอ้ายที อ้ายขอเตือนด้วยความหวังดี รถอ้ายมันแฮงเด้อ ถ้าหากว่าน้องอยากสิพออยากเจอ โทรมาเอาเด้อ อ้ายสิไปหาไปส่ง ส่งแม่ชมยง ด้วยมอเตอร์ไซค์มูลพ่อ
มอเตอร์ไซค์มูลพ่ออ้ายได้มาแต่ปีกรอนโอ้แม่บังออนช่วยมาสอนอ้ายที อ้ายขอเตือนด้วยความหวังดีรถอ้ายมันแฮงเด้อ ถ้าหากว่าน้องอยากสิพออยากเจอ โทรมาเอาเด้ออ้ายสิไปหาไปส่ง ส่งแม่ชมยง ด้วยมอเตอร์ไซค์มูลพ่อ